ครับคุณผู้ชม วันนี้ก็เป็นเช้าวันอาทิตย์ที่ สี่ สิงหาคมนะครับ วันหยุดสุดสัปดาห์นะครับ วันนี้ YouTube ช่องคนรักบอนสีก็มีไม้สวยๆมาแบ่งปันกันเช่นเคยนะครับ สามารถติดต่อแอดไลน์มาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง แปด หนึ่ง แปด ศูนย์ เจ็ด ห้า หก นะครับ ทางเรามีระบบเก็บเงินปลายทางแล้วนะครับ ปลายทางบวกเพิ่ม เจ็ดสิบ บาท สำหรับคนสะดวกพร้อมโอน ห้าสิบ บาทนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม YouTube ช่องคนรักบอนสีให้ด้วยนะครับ จะได้มีคลิปใหม่ๆมาแบ่งปันกัน นำเสนอไม้สวยๆมาแบ่งปันกันเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มาเริ่มต้นแรกกันเลยนะครับ ต้นแรกก็จะเป็นบอนกาบอุ้มรักนะครับ นี่ผมจะแบ่งอยู่หนึ่งร้อยบาทนะครับ สวยๆเลยนะครับนี่ครับ แบ่งอยู่หนึ่งร้อยบาทนะครับ นี่ก็จะมีปีศาจแดงนะครับ หน้าสวยๆนะครับ ปีศาจแดง ปีศาจแดงไซส์นี้ครับผมแบ่งอยู่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ เขาจะติดมิ้นท์ด้วยนะครับเนี่ย หน้าสวยครับ นี่ก็จะมีนี่ครับ จันทรเทพบุตรนะครับ อันนี้จะเป็นไม้แยกหน่อเลยนะครับนี่ ไม้แยกหน่อแล้วเขาน่าจะมีหัวด้วยครับนี่ต้นนี้ป้ายสวย ผมแบ่งอยู่สองร้อยบาทนะครับ จันทรเทพบุตร เป็นไม้แยกหน่อนะครับ เป็นไม้สวยอีกตัวเลยนะครับนี่ จุดนี้ก็ขอแนะนำครับ มีมาแบ่งให้สองกระถางนะครับนี่สำหรับคนที่ชอบสายใบไผ่ใบหอกนะครับ ชุดนี้จะเป็นลูกไม้ของน้องอสรภพนะครับ ลูกไม้สวยมากเซตนี้โอ้ผมแบ่งอยู่กระถางละสองร้อยบาทนะครับ ลูกไม้ของน้องอสรภพนะครับนี่ครับ นี่ นี่จะเป็นลูกไม้นี่กระถางที่หนึ่งนะครับ นี่จะเป็นกระถางที่สองครับนี่ครับ ลูกไม้ครับ แบ่งอยู่กระถางละสองร้อยบาทนะครับนี่ มีมาแบ่งให้แค่กระสองสองกระถางนะครับ นี่ แบ่งปันกันไปทำนะครับ ช่วงนี้กำลังมาแรงครับนี่ครับ อุทยานหลวงครับ หน้าส้มนะครับนี่ครับ ถางนี้ผมแบ่งอยู่สี่ร้อยบาทนะครับนี่ครับ กำลังมาเลยครับไม้ไม้ล้นกระถางสี่นะครับเป็นลงกระถางห้ากระถางหกได้เลยนะครับนี่ครับ อุทยานหลวงครับนี่ครับ แบ่งอยู่สี่ร้อยบาทนะครับ ก็จะมีแนะนำอีกกระถางครับนี่ครับ อันนี้จะเป็นปักษาสุวรรณนะครับนี่ครับ เป็นไม้ใหม่จำนวนน้อยมากครับ ไม้โทนสีป้ายเหลือง กัดกระดูกกัดเม็ดแดงสีแดงนี่ครับสวยครับ ปักษาสุวรรณผมแบ่งอยู่ห้าร้อยบาทนะครับนี่ครับ เป็นไม้จำนวนน้อยนะครับ แทบไม่มีในตลาดเลยนี่ ผมแบ่งมาได้หนึ่งกระถาง มาแบ่งปันกันเอาไปห้าร้อยบาทนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นทองนพคุณนี่ครับ ไม้สวยอีกตัวนะครับนี่ครับ ทองนพคุณผมแบ่งอยู่หกร้อยบาทนะครับ เป็นไม้อีกตัวที่สวยนะครับ เขาจะเป็นเหลืองป้ายเขียวนะครับ ชุดนี้นี่ เป็นไม้สวยอีกตัวที่น่าสะสมนะครับ จะเป็นทองนพคุณนะครับ อันนี้ก็จะเป็นดาราจักรวาลหน้าเทพๆเลยครับในกระถางนี้ แบ่งอยู่ เอาไป หนึ่งร้อยบาทครับแบ่งปันกันไปนี่ครับ ดาราจักรวาลต้นนี้ด่างสวยนะครับป้ายสวย ด้านนี้ก็จะเป็นซันชายครับนี่อยู่ในกระถาง น่าจะกระถางหกแล้วครับนี่ ล้นๆเลยกระถางนี้ผมแบ่งอยู่สี่ร้อยบาทครับซันชายนี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นเทพสายฟ้านะครับเทพสายฟ้าแบ่งอยู่ไซส์โตเลยครับแบ่งอยู่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทครับแบ่งปันกันเลย หนึ่งร้อยแปดสิบบาทครับ ข้างในนี้ก็จะเป็นทรัพย์มหาศาลนะครับนี่ครับ ไม้ตัวที่น่าเก็บนะครับ ทรัพย์มหาศาลผมแบ่งอยู่ สองร้อยห้าสิบนะครับนี่ครับไซส์โตนะครับล้นกระถางหกเลยนี่ทรัพย์มหาศาล นี่ครับ นี่ก็จะเป็นมณีลักษมีสวยๆเลยนะครับนี่ครับ ถังนี้แบ่งอยู่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับอยู่ในกระถางหกนะครับนี่สวยเลย ไปหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับแบ่งปันกัน ต้นนี้อีกต้นก็จะเป็นต้นที่หายากมากครับไม้นี่ครับ ไก่เขาชะเมานะครับนี่ครับ เป็นไม้อีกตัวที่หายากทำยากครับนี่ครับ ไม่ค่อยมีในท้องตลาดเท่าไหร่ไก่เขาชะเมาผมแบ่งอยู่สองร้อยบาทนะครับ นี่ครับมีแบ่งกระถางเดียวนะครับนี่ ด้านในนะครับนี่ อันนี้จะเป็นเทพพระสุธาสวยๆเลยครับนี่ นี่เทพพระสุธาผมแบ่งอยู่กระถางกระถางนี้ผมให้ไป หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับกระถางนี้นะครับนี่ครับเทพพระสุธานะครับ ส่วนกระถางนี้สวยมากครับนี่ครับโอ้กระถางนี้ผมแบ่งอยู่สองร้อยบาทนะครับนี่ครับเทพพระสุธา ถางนี้สวยมากครับนี่ ด้านในนี้จะเป็นอาร์เทมิสนะครับนี่ อาร์เทมิสก็แบ่งอยู่สองร้อยบาทครับนี่ ไม้ตัวที่น่าสะสมเลยครับอาร์เทมิสนี่ จะมีด้านในนี่ครับนี่อันนี้จะเป็น ศิลาแผงป้ายม่วงของน้องอสรภพนะครับนี่ครับนี่ได้แบ่งปันน้องมานะครับนี่ ศิลาแผงป้ายม่วงนี่ไซส์ใหญ่ครับ อยู่ในกระถางแปดล้นๆแล้วครับผมแบ่งอยู่ สามพันห้าร้อย บาทนะครับนี่ครับ หรือใคร อยากได้ไซส์เล็กก็จะมีนี่ครับไซส์เล็กนี่ครับป้ายม่วงสวยๆนี่ครับ ศิลาแผงป้ายม่วงของน้องอสรภพนะครับ ทางนี้พิเศษให้ไป หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะครับนี่ครับ เขาเป็นศิลาแผงป้ายม่วงครับหน้าม่วงครับนี่ นี่ครับต้นพีนี่ครับจะเป็นประมาณนี้ครับนี่ครับ แล้วก็จะมีด้านนี้จะเป็นรัศมีจันทร์ครับนี่ครับเป็นไม้ที่ทำยากอีกตัวเลยครับนี่ครับ ผมผ่ามาประมาณสามเดือนครับเพิ่งจะได้เห็นหน้าครับนี่ครับ ทางนี้ผมแบ่งอยู่ห้าร้อยบาทครับป้ายสวยครับต้นนี้ รัศมีจันทร์นะครับไปห้าร้อยบาทนะครับแบ่งปันกัน ด้านนี้ก็จะเป็น Sunset Sky หน้าสวยๆนี่ครับผมแบ่งอยู่เจ็ดร้อยบาทนะครับนี่ครับ Sunset Sky นี่ครับเจ็ดร้อยบาทนี่ แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นโชคลำซัมพาสเทลนี่ครับกระถางนี้ สวยๆเลยกระถางนี้แบ่งอยู่กระถางนี้เขา กระถางนี้เอาไปหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับนี่ครับ ส่วนกระถางนี้สวยมากครับนี่ครับโชคลำซัมพาสเทลครับกระถางนี้ผมแบ่งอยู่สองร้อยบาทนะครับนี่ครับ สวยเลยต้นนี้สวยเลย ด้านนี้ก็จะเป็นทองคำนะครับนี่ครับหลอดใหม่ป้ายมาสวยนี่ครับ เขาคนรับได้นะครับนี่ครับไม้จะไซส์นี้ประมาณนี้นะครับนี่ ทองคำเป็นไม้แรอีกตัวนะครับที่น่าสะสม ผมแบ่งอยู่แปดร้อยห้าสิบบาทครับแบ่งไปราคาเบาๆนะครับนี่ครับทองคำนะครับ สวยเลยครับต้นนี้ ด้านไหนจะเป็นเก้าแต้มรุ่นพี่เขานะครับสวยมากครับต้นนี้นี่ครับ ต้นนี้ใครชอบผมก็จะแบ่งอยู่ประมาณห้าร้อยบาทนะครับต้นนี้ถ้าใครชอบนะครับนี่ ใครชอบต้นไซส์รองลงมานี่ต้นนี้ก็แบ่งอยู่สองร้อยบาทครับสวยครับต้นนี้ไซส์โตนะครับไซส์เกือบเท่ากันเลยนะครับนี่ครับ ทางนี้ผมแบ่งอยู่สองร้อยบาทนะครับ ส่วนต้นนี้เขาจะเล็กกว่าเขาหน่อย ไซส์นี้เขาจะด่างประมาณนี้นะครับนี่ครับกระถางนี้ผมแบ่งอยู่หนึ่งร้อยบาทนะครับกระถางนี้แบ่งปันให้ครับนี่เขาจะด่างประมาณนี้นะครับนี่ ด้านในก็จะมีอาจารย์เมืองฟอร์แม่พันธุ์อยู่ในกระถางหกล้นแล้วนะครับ ไปลงกระถางแปดได้เลยครับใหญ่ๆเลยครับนี่ ผมแบ่งอยู่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับนี่ครับ ไซส์โตมากครับด่างสวยเลยครับนี่ครับ สวยมากครับ หรือใครชอบนี่ครับไซส์แม่พันธุ์แม่ฟ้าหลวงแยกหน่อครับน่าจะใกล้ผ่าได้แล้วครับไม้ต้นนี้ แม่ฟ้าหลวงพร้อมแยกแยกหน่อผมแบ่งอยู่ที่ห้าร้อยบาทครับนี่ครับ ล้นๆเลยนะครับนี่ครับเป็นไม้แยกหน่อนะครับไซส์โตสวยมากครับต้นนี้ห้าร้อยบาทนะครับ อยู่ด้านนี้ครับ อันนี้ก็เป็นฟอร์แม่พันธุ์อีกต้นนะครับนี่ครับบุษลินนะครับนี่ครับ อยู่ในกระถางแปดล้นๆเลยนะครับนี่ครับ เป็นไม้ฟอร์แม่พันธุ์ที่คัดไว้แล้วนะครับ บุษลินต้นนี้สวยครับผมแบ่งอยู่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับอยู่ในกระถางแปดนะครับฟอร์แม่พันธุ์ สวยมากครับต้นนี้ มาด้านนี้ก็จะเป็นนี่ครับ จะเป็นมนรัตนะนะครับนี่ครับ ไม้แรกตัวที่น่าสะสมจำนวนน้อยมากครับนี่ มนรัตนะผมแบ่งอยู่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับนี่ครับมนรัตนะ ผมมีมาแบ่งหนึ่งกระถางครับวันนี้นี่ครับมนรัตนะนะครับนี่ แบ่งให้หนึ่งกระถางครับแบ่งปันกัน มาด้านนี้ก็จะเป็นสีมิ่งเมืองหน้าสวยมากครับต้นนี้นี่ครับ สีมิ่งเมืองต้นนี้ก็แบ่งอยู่เอาไป สามร้อยห้าสิบเหมือนกันครับนี่ไร่นี้ เป็นไม้หน้าสวยครับนี่ต้นนี้สีมิ่งเมืองสวยมากครับนี่ ไม้ต้นนี้สวยมาก แล้วก็จะมีนี่นะครับอันนี้จะเป็นเศรษฐีปีชวด ฟอร์มใหญ่นะครับล้นๆเลยน่าจะยุบไปแล้วขึ้นมาใหม่เลยครับต้นนี้ อาจจะมีหัวด้วยครับ ไซส์โตนะครับนี่ ผมแบ่งอยู่สองร้อยห้าสิบนะครับนี่ครับเศรษฐีปีชวดนะครับนี่ ไซส์โตนะครับแทบจะพร้อมทำจำนวนได้เลย ด้านในนี้ก็จะเป็นเลกาซี่ครับสวยๆเลยนี่ครับ นี่เลกาซี่เดี๋ยวยกให้ดูนะนี่ เลกาซี่ผมแบ่งอยู่สองร้อยบาทครับในเลกาซี่ไซส์นี้นะครับนี่ ด้านในนี้ก็จะมี นี่ครับ อันนี้จะเป็น Heartbeat Heartbeat ฟอร์มแม่พันธุ์ล้นกระถางแปดครับนี่ครับหูใหญ่มากครับ Heartbeat ไปเลี้ยงไม่นานก็น่าจะทำจำนวนได้แล้วนะครับผมแบ่งอยู่ หนึ่งพัน บาทนะครับนี่ Heartbeat ไซส์โตนะครับล้นกระถางแปดมากเลยครับนี่ ใหญ่มากครับนี่ นี่ก็จะเป็นวัลพาไซโตฟอร์มแม่พันธุ์แบ่งอยู่สองร้อยบาทนะครับนี่ครับ วัลพานะครับนี่ นี่ก็จะเป็นคู่ฝักขององคุลิมานกลับใจกับ นางเลื่อมลายวันของบอนสีทางพิจิตรนะครับนี่ครับ เป็นบอนที่สวยมากครับนี่ เป็นคู่ฝักกันรอตั้งรอจดชื่อนะครับไซโตนะครับ ทางนี้ผมแบ่งอยู่ หนึ่งพัน บาทนะครับนี่ครับ เป็นไม้อีกตัวที่สวยนะครับนี่ครับ เราไปดูชมด้านนี้กันต่อนะครับ มาติดต่อแอดไลน์มาดูต้นไม้ได้ที่เบอร์ศูนย์ หก สอง แปด หนึ่ง แปด ศูนย์ เจ็ด ห้า หกนะครับ มาติดต่อมาดูกันได้นะครับ ด้านในนี้ก็จะมีไม้มาแบ่งปันอีกนิดหน่อยครับ อันนี้จะเป็นลิ้นมังกรไฟครับฟอร์มแม่พันธุ์นี่ครับ ลิ้นมังกรไฟผมแบ่งอยู่สองร้อยห้าสิบนะครับนี่ครับสวยครับต้นนี้นี่ ลิ้นมังกรไฟนะครับ อันนี้ก็จะเป็น อัมพันทับทิมไซโตป้ายเหลืองสวยๆนี่ครับผมแบ่งอยู่หนึ่งร้อยบาทนะครับเนี่ย ไปหนึ่งร้อยบาทนะครับ ส่วนต้นนี้ก็จะเป็น ทศกัณฐ์ลงสวนไซส์นี้ด่างประมาณนี้นะครับนี่ แบ่งอยู่สองร้อยบาทนะครับนี่ประมาณนี้นะครับ สองร้อยบาท ก็จะมีกระถางนี้ก็จะเป็นเสี้ยวจันทร์ไม้แยกหนอแบ่งอยู่หนึ่งร้อยบาทนะครับนี่ครับ เสี้ยวจันทร์ไม้แยกหนอหนึ่งร้อยบาทนี่ครับ ก็ขุนพันธุ์ที่สวยเลยเอาไปหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับขุนพันธุ์นะครับนี่ ไม้สวยนะครับ ก็มณีล้อมเพชรแผงกระถางนี้แบ่งอยู่ห้าสิบบาทนะครับนี่ครับมณีล้อมเพชรแผงห้าสิบบาท ก็จะมีรักเอยรักเอยพิเศษเอาไปห้าสิบบาทครับรายนี้นี่ครับรักเอย ตอนนี้จะมีเกาะเกร็ดแบบสวยๆเลยมาแบ่งปันกันกระถางละหกสิบบาทครับนี่เกาะเกร็ดนะครับนี่ครับ เกาะเกร็ดกระถางที่หนึ่ง ก็เกาะเกร็ดกระถางที่สองไปกระถางละหกสิบบาทครับสวยครับชุดนี้นี่กัดเม็ดมาสวยมากเลยครับ ก็มหาสิทธิโชคนี่สวยๆเลยเดือดๆเลยนี่ ไปกระถางละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับนี่ ก็ไผ่สีสุกนะครับโอ้โหกัดใบใหม่มาสวยมากครับเอาไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับไผ่สีสุกนะครับนี่ ด้านในนี้จะเป็น จะเป็นหงแดงไม้แยกหน่อผมแบ่งอยู่หนึ่งร้อยบาทนี่ครับหงแดงนี่ ก็พริกชมพูมาใบใหม่อย่างสวยเลยครับนี่แบ่งอยู่สองร้อยห้าสิบนะครับพริกชมพูนี่ ก็จะมีแดงใบเล่โหดๆเอาไปหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับแดงใบเล่นี่ครับ สวยๆเลย แล้วก็ทุ่งรวงทองกระถางนี้แบ่งอยู่สามร้อยบาทครับทุ่งรวงทองแบ่งปันกันไป ด้านในนี้จะเป็นเจ้าขานนี่สวยๆเลยไปสองร้อยบาทครับเจ้าขาน จะมีนกฟินิกซ์ ไปห้าสิบบาทนะครับ นี่จะเป็นอมรรัตนโกสินทร์เทพๆเลยกระถางนี้ ถางนี้แบ่งอยู่เอาไปแปดสิบบาทครับอมรรัตนโกสินทร์นะครับสวยๆเลย ต้นนี้จะเป็นแดงอินโดแดงอินโดผมแบ่งอยู่แปดสิบบาทนะครับเนี่ยแดงอินโดนะครับนี่ ไม้อดีตไม้แร่ที่โอ้โห สวยมากครับต้นนี้ ว่ามาพร้อมกับแดงอันดาครับจุดนี้ เดี๋ยวไปดูด้านนี้กันต่อนะครับนี่ อันนี้จะมีมาแบ่งปันกันครับนี่ครับไม้สวยๆเลย นี่จะเป็นเหนือดวงเนี่ยครับป้ายสวยๆกระถางนี้ ถางนี้ไปสองร้อย ไปสองร้อยบาทพอครับแบ่งปันกันกระถางนี้ครับนี่ครับ เหนือดวงนะครับนี่ ส่วนกระถางนี้สวยมากครับนี่ครับใบใหม่มาโหดๆเลย ถางนี้ผมแบ่งอยู่ สองร้อยห้าสิบครับนี่เหนือดวงต้นนี้สวยครับนี่ล้นกระถางสี่นะครับสามารถไปลงกระถางหกได้เลยสวยมากครับกระถางนี้ จะมีอสงไขยเอาไปป้ายเขียวเอาไปห้าสิบบาทนะครับนี่ นี่ส่วนนี้จะเป็นดาวอังคารก็ไปเอาไปห้าสิบบาทครับแบ่งปันกันไรเนี่ยนี่ ดาวอังคาร แล้วก็จะมีลูกไม้นี่ลูกไม้กระถางนี้เอาไปห้าสิบบาทครับลูกไม้ ลูกไม้ประมาณนี้นะครับห้าสิบบาท แล้วก็จะมีนี่ครับ กำลังแรนะครับออปติมัสนี่ครับป้ายแดงอย่างสวยครับต้นนี้ต้นนี้สวยนะครับ อยู่ในกระถางสี่ผมแบ่งอยู่ เอาไปห้าร้อยบาทนะครับนี่ครับออปติมัสครับนี่อันนี้ก็จะเป็นป้ายแดงมาเลยนะครับนี่ สวยมากครับออปติมัสกำลังมาเลยครับออปติมัสช่วงนี้ นี่ก็จะเป็นเขียวก้านตองครับนี่มีมาแบ่งหนึ่งกระถางเขียวก้านตองผมแบ่งอยู่สามร้อยบาทนะครับนี่ครับเป็นไม้ใหม่อีกตัวที่น่าเก็บนะครับนี่ สวยมากครับต้นนี้นี่ แล้วก็จะมีนี่ครับ เพชรจรัสแสงต้นนี้สวยมากครับนี่ครับเพชรจรัสแสงผมแบ่งอยู่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับนี่ครับเพชรจรัสแสงนะครับนี่ เป็นไม้สวยเลยนะครับนี่ต้นนี้สวยมากคัดหน้ามาเลย ด้านในก็จะมีเศรษฐีปีชวดกระถางนี้แบ่งอยู่เจ็ดสิบบาทครับเศรษฐีปีชวดกระถางนี้นี่ครับสวยๆเลย ส่วนกระถางนี้สวยครับนี่เอาไปหนึ่งร้อยบาทกระถางนี้ไปหนึ่งร้อยบาทครับเศรษฐีปีชวดนี่ครับ นี่ก็จะเป็นเพชรประกายดาวเพชรประกายดาวสวยๆเอาไปหกสิบบาทนะครับนี่ครับ เพชรประกายดาวนี่ครับหกสิบบาทแบ่งปันกัน นี่ก็จะเป็นปีศาจแดงหน้ามิ้นแผงครับเป็นตัวแผงกระถางนี้ ตัวแผงกระถางนี้ผมแบ่งอยู่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับแบ่งปันกัน เป็นตัวแผงครับสวยครับนี่ เป็นไม้สวยอีกตัวที่น่าเก็บเลยนะครับ ด้านในครับเดี๋ยว ด้านในนี้จะเป็นราศีกรกฎด่างสวยนะครับนี่ครับอันนี้ผมแบ่งเอาไปหกสิบบาทครับแบ่งปันกันหกสิบบาทพอแบ่งปันกัน อันนี้ก็จะเป็นต้องมนตาสวยๆเอาไปหนึ่งร้อยบาทนี่ครับสวยมากครับต้นนี้ ต้องมนตานะครับนี่ ไปหนึ่งร้อยบาท นี่ก็จะเป็นภูหินล่องกล้าสวยๆเลยนี่ภูหินล่องกล้าไปหนึ่งร้อยบาทนะครับนี่ ต้นนี้สวยมากครับเดือดมากเลยต้นนี้ นี่ก็จะเป็นฤาษีตาไฟเอาไป เอาไปแปดสิบบาทครับแบ่งปันกันเนี่ย แล้วก็อันนี้ก็เป็นช่วงลำซ้ำหน้าชมพูไปห้าสิบบาทนะครับ สวยเลยนี่ ครับต้นนี้จะเป็นเจ้าคุณเจ้าคุณก็ไปหนึ่งร้อยบาทนะครับ ต้นนี้จะเป็นศิลาจักรพรรดิแผงเอาไปเอาไปแปดสิบบาทครับกระถางนี้เขายังด่างไม่โหดเท่าไหร่แต่ก็สวยครับเนี่ย ต้นนี้จะเป็นทักซิโดทักซิโดผมแบ่งอยู่หนึ่งร้อยบาทครับสวยเลยครับต้นนี้นี่ ทักซิโดครับหนึ่งร้อยบาทนะครับ เป็นราคาแบ่งปันกันนะครับ มาดูด้านนี้กันต่อนะครับ ด้านนี้ต่อนะครับ จะมีเสียงรบกวนนิดหน่อยครับพ่อค้าต้องใส่รองเท้าบูทนะครับช่วงนี้ อากาศ อากาศฝนมากครับตอนนี้เละมากเลย ตอนนี้จะเป็นรัชโลธรเขามีสองเขามีหน่อขึ้นมาหรือไงผมไม่แน่ใจครับเนี่ยคราวนี้แบ่งอยู่หนึ่งร้อยบาทครับรัชโลธรนี่ครับ สวยๆเลยรัชโลธรนี่ นี่จะเป็นริบบิ้นนะไปสามสิบบาทนะครับนี่ นี่เป็นลูกไม้ลูกไม้ไปสามร้อยบาทเนี่ยต้นนี้ใบกลมสวยครับนี่ สามร้อยบาทนี่ นี่ก็จะเป็นทองล้นฟ้า ล้นฟ้ากระถางนี้สวยๆเลยนี่ครับ เอาไปห้าสิบบาทครับนี่ นี่ก็จะเป็นลักเอยตัวแผงครับนี่ครับ รายนี้พิเศษแบ่งปันอยู่แปดสิบบาทนะครับนี่ครับไปแปดสิบบาทพอครับ นี่จะเป็นพระยาชงคงกระพันเอาไปหนึ่งเอาไปแปดสิบบาทครับนี่ พระยาคงกระพัน กระถางนี้แบ่งให้แปดสิบบาทครับนี่ แล้วก็เทวาสุริยันเอาไปหกสิบบาทนี่ครับ แล้วก็ปิ่นปทุมใบยาวกระถางนี้เอาไปห้าสิบบาทนะครับนี่แบ่งปันกัน เศรษฐีหมื่นล้านก็ไปสามสิบบาทแบ่งปันกันนะครับน่าสวยเลย ทางนี้จะเป็นซันชายครับด่างประมาณนี้นี่สวยครับต้นนี้ ต้นนี้ผมแบ่งอยู่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับซันชายนะครับนี่ครับสวยครับ ก็หลวงตาเมืองหน้าเทพๆเลยไปห้าสิบบาทนี่ครับ นี่ก็จะเป็นนี่ครับพรพระอภัยก็ไปหกสิบบาทนี่ครับ นี่มงคลปฐมสวยๆเลยไปสามสิบบาทครับแบ่งปันกัน แล้วก็ลูกไม้กำลังมาแรงครับในลูกไม้ลายอึ่งครับกำลังสวยต้นนี้ผมแบ่งอยู่แปดสิบบาทนะครับนี่ ทางนี้จะเป็นมหาอำนาจก็ไปไซส์นี้แบ่งอยู่สามสิบบาทครับนี่ ก็มหาสิทธิโชคแผงกระถางนี้ไปสามสิบบาทแบ่งปันกันนะครับนี่ จะเป็นหยกจันทบูรณ์กระถางนี้ไปหนึ่งร้อยบาทครับด่างสวยครับนี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นราศีมีนหน้าทองทองเลยไปเอาไปห้าสิบบาทครับนี่หน้าสวยครับ นกน้อยนำโชคก็ไปสามสิบบาทนะครับนี่ ก็นี่จะเป็นรัศมีเงินก็ไปสามสิบบาทครับนี่ มาดูด้านนี้กันต่อครับ ไม้แบ่งปันกันครับ อันนี้จะเป็นลูกไม้บอนกาบด่างๆสวยๆชมพูนะครับไปสามสิบบาทครับแบ่งปันไซส์โต นี่ครับ ไปสามสิบบาทสวยๆเลยครับนี่ครับ เป็นลูกไม้นะครับ นี่ปู่ชินปู่ชินก็ไปสามสิบบาทนะครับ ท้าวทองอินก็ไปห้าสิบบาทของท้าวทองอินนะครับนี่ นี่เป็นเจ้าสาวก็ไปสามสิบบาทนะครับนี่เจ้าสาวครับนี่ นี่จะเป็นหนุมานศึกมคาป้ายที่สวยเลยเอาไปสามสิบบาทครับเนี่ย นี่จะเป็นหนุมานตัวเก้าไปหนึ่งร้อยบาทนะครับนี่ นี่เป็นครุฑาพญานาคป้ายที่สวยเลยไปแปดสิบบาทนะครับนี่ ป้ายที่สวยเลยครับนี่อันนี้จะเป็นนารายณ์บรรทมศิลป์ก็ไปห้าสิบบาทนี่ครับ ด้านในนี่จะเป็นพรหลวงพ่อชินราชเอาไปหนึ่งร้อยบาทนะครับเนี่ย สวยๆกัดสีมาแล้วนะครับ จะเป็นขุนรัตนาวุธก็ไปสามสิบบาทนะครับนี่ นี่เป็นองค์หญิงทอฝันแยกหน่อไซโตไปห้าสิบบาทนี่ครับ ด้านในจะเป็นพานทะเลไป ไปห้าสิบบาทครับพานทะเลแล้วก็ขวัญนครก็ไปห้าสิบบาทครับแบ่งปันกัน สำหรับวันนี้ก็ YouTube ช่องคนรักบอนสีก็จะมีไม้มาแบ่งปันกันประมาณนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ YouTube ช่องคนรักบอนสีด้วยนะครับ จะได้มีไม้มาแบ่งปันกันเช่นเคยนะครับฝากไว้ด้วยนะครับ สามารถแอดไลน์มาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง แปด หนึ่ง แปด ศูนย์ เจ็ด ห้า หก นะครับ จะส่ง ทางไปรษณีย์ไทยนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีไม้มาแบ่งปันกันประมาณนี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ